สวัสดีค่ะ ปู Channel เนะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทานอาหารอินเดียกันจ้า ตามมาเลย皆さんこんにちはปู Channel ですค่ะร้านนี้ชื่อว่าダルバールนะคะダルバール今日はカレーを食べにダルバールさんに行きましょうค่ะเข้าไปกันเลยร้านนี้นะคะเซตอาหารกลางวันเนี่ยราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วย พี่ชอบมากินบ่อยๆเลยเวลาก็เปิดตามนี้เนาะここのランチとても美味しくて安いのでよく来ますよ。わーお、中に入るとカレーのいい匂いがしますね。เข้ามาถึงข้างในแล้วกลิ่นหอมฉุยเลย มาดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ตามมาตามมา เป็นร้านเล็กๆน่ารักดีนะคะ นี่มีรูปพระพุทธเจ้าเหมือนที่ไทยเราเลยเนาะ中には神様のポスターとか貼ってますね。タイの衣装や。ค่ะ ข้างในก็ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ลูกค้ากลับกันไปหมดแล้วเราก็เลยถ่ายได้ เอ๊ะこれは何の神様かなอันนี้เป็นบรรยากาศห้องข้างในนะคะ ไม่ได้เป็นเก้าอี้ เป็นที่นั่งแบบญี่ปุ่นเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ มีรูปช้างเหมือนบ้านเราเลยโอ้ฮาโตโตโซซังじゃあこれがランチメニューですね。ランチメニューは A、B、C の3種類カレーの辛さは選べますね。เซตอาหารกลางวันนะคะ ก็จะเป็นเซต A B C เนอะมี3เซต แล้วก็เลือกความระดับความเผ็ดได้ด้วยนะคะ แป้งอินเดียก็จะเรียกว่านันนะคะ นันปังは普通のナン以外追加でチーズナン、ショックナンなどたくさん種類あります。私のお気に入りはチーズナンでここへ来たら必ず食べます。ค่ะ มาทานทีไรพี่สั่งแต่ชีสนำ <laughs> ค่ะ注文をお願いします。มาสั่งกันเลยจ้า私はシーランチでチーズナンへ変更。カレーはバターチキンカレー。旦那は A ランチで日替わりカレー、ナスとチキンのカレーです。作ってる時にキッチンを見せていただきました。おー。わー、すごい。ナンはこの釜で作るんですね。初めて見ました。面白い。興奮しますね。素晴らしい。おー。焼けたらバターを塗って出来上がりですね。ค่ะเขาให้เราไปดูวิธีทำนันข้างในร้านด้วยอุ้ยโชคดีจังเลย นี่เขาก็เอาเข้าไปย่างในเตาถ่านแบบนี้นะคะ ที่เราเห็นเลย ว้าว สุดยอดมากๆ มันก็ฟูออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ทาเนย出来たてほやほやのナンです。美味しそう。อ๋อこっちは蜂蜜のナンかな。たっぷりと塗ってますね。わー。こっちは私の大好きなチーズナン。中にたっぷりとチーズが入ってます。え、これはタンドリーチキンかな。串に刺して焼いてるんだ。コクさんです。丁寧に教えていただきありがとうございます。ランチができました。美味しそう。มาแล้วค่ะที่เราสั่งไว้ น่ากินมากๆเลย ชีสนัน バターチキンカレーです。これはタンドリーチキン。旦那さんは普通のナンとナスとチキンのカレーです。いただきます。うん、おいしい。おいしい。ค่ะ นี่ก็เป็นเซตของพี่เนาะ เป็นชีสนำแล้วก็เป็นแกงคาเลแล้วก็มีไก่ทันโดรินะคะ นันที่นี่นะคะ นอกจากชีสนำแล้วก็ยังมีช็อกโกแลตนันด้วย มีหลายไส้มากๆเลย ชีสข้างในก็เต็มเลยนะคะ ในนันเนี่ย เหมือนพิซซ่าเลยこんがりときつね色に焼けたチキン。โอ้ ไก่ย่างทันดูรีย่างได้แบบว่าแห้งมากๆ โอ้ โออิชิ โอชิ ต่อไปนะคะก็เป็นชีสน้ำของเรา好きは私の大好きなチーズナン。これです。おいしい。おいしい。อ้าว <laughs> อร่อยอ่ะ แต่กินไม่หมดนะ มันเยอะอ่ะ แน่นด้วย จริงเราต้องเอานำเนี่ย จิ้มกับคาเลนะ แรกๆพี่ชอบกินน้ำอย่างเดียวก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปจิ้ม นี่ カレーもつけて食べてみます。อ้าว โอ้ おいしい。本当においしいね。แกงคาเลของที่นี่นะคะ เราเลือกระดับความเผ็ดได้เนาะ มีถึง6ระดับเลย อันนี้ก็เลือกแค่ระดับ4 ไม่เผ็ดเลย สำหรับคนไทยเรา พี่ว่าน่าจะ คนกินเผ็ดๆน่าจะ6ไปเลยนะ แต่5ก็เริ่มเผ็ดละ ครั้งที่แล้วกิน5ไป อร่อยอ่ะ ไก่ก็อร่อย ドリンクはマンゴーラッチをチョイス。นี่ก็เป็นน้ำมะม่วงนะคะ เป็นโยเกิร์ตผสมกับมะม่วง อร่อยพอดีเลย กินเข้ากันกับคาเลเลย ヨーグルトとマンゴーは合いますね。喉がすっきりします。うん、美味しい。旦那はここへ来るとナンを必ず2、3枚食べます。สามีมากินที่นี่นะคะ ต้องเบิ้ล นำนะคะ 2-3 แผ่นเลยนาง เดี๋ยวนี้ลดปริมาณลงแล้วเหลือแค่2แผ่น โอ้อิ่ม コクさんありがとう。店長さんありがとう。ごちそうさまでした。บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาตาเน่。